ในปี 2566 ถึง 2567 สโมสรโรตารีสองพี่น้อง โดยการนำของนายกพวิชร์ศักดิ์ ปภาชยาธนันต์ และคณะกรรมการบริหารได้มุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ นำพาสโมสรให้บรรลุเป้าหมาย สรรสร้างความหวังให้โลก Create Hope in the World โดยมีผลงานดังนี้ ร่วมถวายเทียนพรรษา 4 วัด ได้แก่วัดสองพี่น้อง วัดดงตาล วัดอัมพวัน และวัดทองประดิษฐ์ จัดกิจกรรมโครงการโลกสวยด้วยแว่นใส บริจาคแว่นสายตา ตรวจวัดสายตาประกอบแว่น โดยผู้เชี่ยวชาญฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ณ ศูนย์แพทย์ทางเลือก เทศบาลเมืองสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยบริจาคแว่นสายตาจำนวน 119 อัน ร่วมกิจกรรมกับเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี รับบริจาคโลหิต ณ หอประชุมอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยสโมสรโรตารีสองพี่น้อง ได้นำน้ำมันพืช ไข่ไก่ สิ่งของจำเป็น มอบให้กับผู้ที่มาบริจาคโลหิต กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ สนับสนุนรถวีลแชร์ให้กับผู้ด้อยโอกาสจำนวน 5 ราย ในเขตอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมทำกิจกรรมและบำเพ็ญประโยชน์ โดยร่วมกิจกรรมกีฬาสีระหว่างชุมชน และมอบรางวัลให้กับนักกีฬา ในการร่วมกิจกรรมครั้งนี้ สโมสรโรตารีสองพี่น้อง ได้สนับสนุนน้ำดื่มให้กับนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขัน ลงพื้นที่เพื่อมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์แก่ผู้ยากไร้ในอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกิจกรรมมอบทุนการศึกษา 5 ทุน ทุนละ 1,000 บาท มอบอุปกรณ์การเรียนจำนวน 135 ชุด เลี้ยงเครื่องดื่มนักเรียน แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนเทศบาล 2 อำนวยวิทย์ ร่วมกับบริษัทไทยโฮย่าเลนส์จำกัด และสโมสรโรตารีพระประแดง จัดทำโครงการดวงตาสดใสใจเป็นสุข มอบแว่นตาจำนวน 400 อัน เป็นเงิน 840,000 บาท ให้กับนักเรียนและประชาชนทั่วไป ในอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอสองพี่น้อง จัดบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่อง มาร่วมทำความดีบนโลกใบนี้ ณ ที่ว่าการอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยอดีตผู้ว่าการภาคสมภพ ธีรสาร ประธานส่งเสริม DEI ภาค 3330 โรตารีสากล เป็นวิทยากร ร่วมปลูกป่า โครงการปลูกป่า 3 อย่างได้ประโยชน์ 4 อย่าง วันโปลิโอโลก 9 ตุลาคม 2566 โดยปลูกต้นทองอุไร รอบๆสนามฟุตบอลที่ว่าการอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมบริจาคเงินจำนวน 5,000 บาท ให้กับโรงเจฮกเฮงตัว อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี และการปกครองอำเภอสองพี่น้อง จัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิต ณ ห้องประชุมการปกครองอำเภอสองพี่น้อง โดยนางสาวพัชรณัฐ ปภาชยาธนันท์บริจาคโลหิตเป็นครั้งแรก ได้รับเหรียญบริจาคครั้งแรก ประดับเหรียญโดยโรทาเรียนกิตติมศักดิ์ไพฑูรย์วงศ์วีรกุล นายอำเภอสองพี่น้อง มอบที่นอนลมยางให้กับกลุ่มงานการพยาบาลชุมชน และโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราช องค์ที่ 17 อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี และมอบอุปกรณ์ของใช้ให้แม่และเด็ก สนับสนุนเงินจำนวน 2,000 บาท ให้แก่โรงเรียนผู้สูงอายุ ณ อาคารศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ แพทย์ทางเลือกเทศบาลเมืองสองพี่น้อง ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาศักยภาพให้แก่ผู้สูงวัย ส่งเยาวชนเข้าร่วมโครงการ อบรมเยาวชนผู้นำโรตารี่ไลล่า 2023 ถึง 2024 จำนวน 4 วัน 3 คืน ณ โรงเรียนมอ วิทยานุสรณ์หาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ร่วมกิจกรรม Safe Road Save Life วันโลกรำลึกถึงผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนน ร่วมกับหน่วยงานราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกิจกรรมบางลี่รัน เพื่อหารายได้จัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาล และเพื่อการศึกษาของเยาวชน ณ สวนสุขภาพลาดเข็มทอง อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี สโมสรโรตารี่สองพี่น้องได้สนับสนุนร้านอาหารปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้สำหรับบริการแก่นักวิ่งและผู้ที่มาร่วมกิจกรรม จัดกิจกรรมส่งมอบแว่นตา โครงการร่วมระหว่างสโมสรโรตารี่สองพี่น้อง สโมสรโรตารี่พระประแดง และบริษัทไทยโฮย่าเลนส์จำกัดสำหรับนักเรียนและประชาชนทั่วไป ณ หอประชุมศูนย์แพทย์ทางเลือก เทศบาลเมืองสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ มอบของขวัญสำหรับเด็กนักเรียน ให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนเทศบาล2อำนวยวิทย์อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี มอบจักรยานและพัดลมให้กับโรงเรียนวัดราชวราราม ตำบลสะสี่มุม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติ จัดกิจกรรมฝึกอบรมพัฒนาอาชีพ การทำไข่เค็ม ให้กับนักเรียนวิทยาลัยการอาชีพ อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี จำนวน 119 คน ร่วมกิจกรรมมอบรถวีลแชร์จำนวน 8 คัน ให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราช องค์ที่ 17 อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีดรนายแพทย์วัชชัย จรูญวัฒนะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราช องค์ที่ 17 เป็นผู้รับมอบ ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ตรวจเยี่ยมเพื่อให้กำลังใจการเข้าค่ายของโรงเรียนในสังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองสองพี่น้อง ณ ค่ายเสือกินผัก ตำบลด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี จากความมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จ สโมสรโรตารี่สองพี่น้อง ได้รับรางวัลการยกย่องดังนี้ รางวัลด้านสมาชิกภาพสโมสร สามารถเพิ่มสมาชิกมากกว่า หรือเท่ากับ 15% และรักษาสมาชิกเดิมไม่น้อยกว่า 95% รางวัลสมาชิกภาพ สโมสรที่มีสมาชิกมากกว่า หรือเท่ากับ 20 คน สามารถเพิ่มสมาชิกสุทธิได้ 10% ขึ้นไป และเป็นสมาชิกที่เป็นสตรีอย่างน้อย 2 คน หรือสมาชิกที่มีอายุน้อยกว่า 40 ปี อย่างน้อย 2 คน รางวัล Create Hope in the World สโมสรโรตารีที่ทำโครงการบำเพ็ญประโยชน์ โดยคำนึงถึงความยั่งยืน ตามแนวทางของโรตารีและมีผลกระทบต่อชุมชนด้านบวก สโมสรที่บริจาคเงินเข้ากองทุนประจำปีสูงสุดลำดับที่ 2 ของกลุ่มสโมสรที่มีสมาชิกระหว่าง 26 ถึง 34 คน รางวัลด้านมูลนิธิโรตารีสโมสรที่มียอดรวมบริจาคเข้าสู่มูลนิธิโรตารีสูงสุดลำดับที่ 2 ของกลุ่มสโมสรที่มีสมาชิกระหว่าง 26 ถึง 34 คน รางวัลด้านภาพลักษณ์สาธารณะโซเชียลในหัวข้อโรตารี่คืออะไร เป็นสมาชิกโรตารี่แล้วได้อะไร ได้ลำดับที่ 3